อาจารย์ดร.บุณยานุช เฉวียงหงส์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมสภาวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในครั้งที่ 4 ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบการให้ปริญญาของผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา การพิจารณาให้ความเห็นชอบการของงดรับนักศึกษาในภาคปกติ ปีการศึกษา 2568 ในหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาศิลปกรรม การพิจารณาให้ความเห็นชอบร่างมกอ.2 รายละเอียดของหลักสูตรจำนวน 4 หลักสูตร ของคณะวิทยาการจัดการ การพิจารณาให้ความเห็นชอบการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร และอาจารย์ประจำหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2567 การพิจารณาให้ความเห็นชอบการเสนอรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก เพื่อแต่งตั้งเป็นประธานสอบวิทยานิพนธ์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567